โคตรทนคือคนไม่กลัวโดดเดี่ยว คนที่อยู่ได้แม้ไม่มีใคร คนที่กินข้าวคนเดียวได้โดยไม่รู้สึกแปลก คนที่เงียบในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ คนแบบนี้เขาแข็งแรงกว่าที่ใครคิด เพราะเขาเคยผ่านวันที่ต้องล้มเอง เคยร้องไห้โดยไม่มีใครฟัง เคยนั่งอยู่ในห้องเงียบๆแล้วถามตัวเองว่าเราจะไปต่อไหวไหม แต่สุดท้ายเขาก็ยังลุกขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง คนแบบนี้เขาไม่กลัวการถูกทิ้ง ไม่กลัวการโดนเข้าใจผิด ไม่กลัวแม้แต่จะเดินต่อเพียงลำพัง เขาไม่ได้ต้องการเสียงปรบมือจากใคร ไม่ต้องการคำชมจากคนอื่น เพราะเขาเรียนรู้แล้วว่าคุณค่าของตัวเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาใคร เขาเปลี่ยนความเจ็บให้กลายเป็นพลัง เปลี่ยนแผลให้กลายเป็นบทเรียน และเปลี่ยนความเงียบให้กลายเป็นที่พักใจ สุดท้าย คนที่ไม่กลัวโดดเดี่ยว คือคนที่รู้จักรักตัวเองมากพอ จนไม่ต้องรอให้ใครมารัก